วันนี้เราจะมาคุยเรื่องโรงจอดรถนะคะ โรงจอดรถ โดยทั่วไปปกติแล้วอ่ะจะทำอยู่ที่ 5 เมตร 20 5 เมตร 30 ไม่เกินนี้นะคะ ส่วนน้อยเลยที่จะเกินนี้นะคะ แต่ว่าทางของเราเน้นที่จะแบบว่าให้มีความแตกต่างเนาะ ก็เลยทำที่ 6 เมตร มันเหมือนกับการที่ทำแบรนด์ครีมอะค่ะ เติมนิดหน่อย แต่ว่าเชียร์เต็มที่เลยว่ามีส่วนผสมพิเศษนั่นนี่ แต่จริงๆแล้วอ่ะเติมนิดเดียว นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันโรงจอดรถนี่ก็เหมือนกัน ปกติมันอยู่ที่เมตร 50 เมตร 30 เราทำอยู่ที่ 6 เมตรนะคะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นจุดขายจุดหนึ่งที่เราทำนะคะ ก็จะทำให้ แบบบอกลูกค้าได้เต็มปากว่าจอดรถได้2คันแบบรวมๆเปิดประตูได้นั่นนู่นนี่ไม่เหมือนที่อื่นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไป แล้วทีนี้มันเราทำจริง ออกมาจริง จึงเป็นการแบบว่าขายบ้านขายตัวมันเองโดยที่แบบไม่เคอะไม่เขินอะไรเลยนะคะ ก็ประมาณนี้